สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่เด้มาเลาะตลาดก็ได้ ก็ได้ข้าวเขียบอ่าไปฝากคุณยายนะคะ คุณตาคุณยายเพิ่นมักเพิ่นบ่มีแข้วอ่าเฒ่าแล้วก็กินยาก เอาไปจี่นะบ้านข้อยเอิ้นข้าวเขียบพี่น้องนะบางหมู่บ้านก็สิเป็นข้าวโป่งข้าวพองก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะถุงนี้นี่ก็ประมาณเขาบอกว่าถุงนี้หนึ่งร้อยสองแผ่นนะคะ ก็คืออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ราคามันนี่นะคะตกแผ่นละเท่าไหร่พี่น้อง ตกแผ่นละสองบาทกว่าบ่นะนี่ค่ะข้าวโป่งข้าวพองใส่งาเอาก็ไปนะดังถ่านแดงๆไปจี่นะคะ หอมๆแซ่บๆหวานๆพี่น้องใส่งาพร้อมนะคะเนาะบ้านเขาเอิ้นข้าวเขียบว่าซั่นบ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยังล่ะอ่าเว้าสู่กันฟังเบิ่งดูนะคะแซ่บคือกันบ่ทางนั้นนะคะ บางหม้องก็สิมีสีนั่นสีนี่นะคะเฮ็ดจากเผือกเฮ็ดจากฟักทองก็ว่ากันไปค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือทำจากข้าวเหนียวเนาะทำจากข้าวเหนียวนะคะใส่งาบางบ้านก็คือ เวลาตำเวลาหยังก็คือ ผู้เฒ่าว่าใส่เครือตดหมาพี่น้อง เครือตดหมาหอมๆหั้นนะค่ะ สมัยตะกี้ค่ะเป็นบุญเป็นศีลนี่โอ้ยพากันเต้าไปหาเครือตดหมาอ่าพอเอามาตำมาตำมาใส่เวลาตำข้าวเขียบค่ะ มันจั่งบ่ติดครกติดสากว่าซั่นแต่ว่ามันหอมอีหลีค่ะ เครือตดหมานั่นนะบางคนก็จะว่าถ้าบางคนบ่คุ้นเคยก็สิว่ามันเหม็นนะคะเนาะจะเอิ้นตดหมาว่าซั่น <laughs> มีเบิดผู้เฒ่าสมัยแต่เก่าอ่าแผ่นละสองบาทกว่าๆนะคะพี่น้องหนึ่งร้อยสองบาท อยู่ที่ราคาอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยสองแผ่นเนาะถุงนี้ อยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทก็คำนวณเบิ่งนี่ตกประมาณสองบาทกว่าๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะแต่มันแซ่บนะคะ ไปให้คุณยายคุณตาเพิ่นเพิ่นจี่ยามมื้อเช้าค่ะกินแทนข้าวก็ได้ผู้ใดมันอิ่มผู้ใดค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้ออันนี้คือเลาะตลาดมื้อนี้เลาะแป๊บเดียวเบิดเงินเป็นพันพี่น้องเซาๆเมื่อเมื่อมื้อใหม่สิพามาเลาะใหม่เด้อจ้า